ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามกันค่ะ คลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะ ใครมีคำถามฝากไว้ได้เลยค่ะ ที่ หนึ่งหกสี่สี่ พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยเจริญศรีนะคะ ท่านเป็นรองประธานมูลที่ช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ
สวพเก้าหนึ่งเราคงได้ เป็นสายใยเชื่อมถนน
สำหรับหมายเลขโทรศัพท์ของคลินิกนะคะ ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะ ติดตามกันได้เลยคุณหมอพร้อมนะคะ กับคลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ยังเป็นหัวข้อเดิมเรื่องของเห็บหมัดในแมวนะคะคุณหมอ
ครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องในหมา
ค่ะ วันนี้ในแมวบ้าง
นะครับในสุนัข
อื
<coughs> นะครับ
ม
ก็เราจะเห็นเห็บกับหมัด
ค่ะ
นะครับ เห็บตัวกลมๆนะครับ
อืม
แบนๆดำๆ
ค่ะ
นะครับ เล็กๆนะครับ อันนั้นเป็นเห็บตัวผู้
อืม
นะครับ เห็บที่เป็นตัวเหมือนเหมือนเม็ดมะขาม
ค่ะ
สีอ่อนๆหน่อยเหลืองเหลืองอมเขียวนะครับ
อืม
ตัวกลมๆใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าเราดูใต้ท้องพวกนี้จะมีแปดขา
อา
นะครับนะพวกเห็บมันจะมีแปดขาอันนั้นเป็นตัวเมีย
อันนี้กระโดดไม่ได้
นะครับอยาก อ่าพวกนี้กระโดดไม่ได้นะครับ
<laughs> จำได้
จริงๆแล้วเห็บในเมืองไทยมันมีสองชนิด
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าโอเคอ่าพอมันโตขึ้นมามันดูคล้ายกันนะครับ
ค่ะ อา
ไม่ต้องเราไม่ต้องไปแบ่ง
อา ๆ
นะครับจำไว้เลยว่าเห็บเนี่ยในสุนัขมันนำเชื้อสามตัว
ค่ะ
นะครับ ตัวหนึ่งคล้ายๆกับโรคไข้เลือดออกในคน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าเป็น Ehrlichia canis
ค่ะ
นะครับนะส่วนเห็บส่วนอ่าอีกสองอีกเชื้ออีกสองตัวเนี่ยก็คือตัว Babesia กับตัว Hepatozoon นะครับสองตัวนี้คล้ายๆกับมาเลเรียเป็นเป็นตัวเป็นโปรโตซัว
ค่ะ อืม
นะครับ ทั้งสามชนิดนี้เนี่ยเวลาที่สุนัขติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับแสดงอาการเหมือนกันหมด
อืม
นะครับ ก็คือขาหลังไม่มีแรง
อืม
ฉี่เป็นเลือด
อืม
มีจ้ำเลือดตามตัวนะครับ ที่บอกมาเนี่ยนี่คืออาการอาการใกล้สุดท้าย
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ตอนแรกๆเนี่ยก็จะมีไข้สูงนะครับฉีดยาธรรมดาทั่วไปเอาไข้ไม่ลง
อืม อ๋อ เหรอคะ
นะครับมันต้องใช้ยาพิเศษถึงจะจัดการกับไอ้เชื้อพวกนี้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคหมอก็จะเจาะเจาะเลือดตรวจดูซิว่าใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าใช่เขาก็จะเอายาพิเศษมาฉีดให้
ค่ะ
นะครับนะอันนั้นเพราะว่าถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยมันตาย
อืม
นะครับ สมัยหมอเปิดคลินิกใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมาที่เป็นโรคพวกนี้เนี่ยตายหมด
อืม
ตายเยอะเลย
อืม ๆ
นะครับจนกระทั่งประมาณยี่สิบปีให้หลังเนี่ยมีการนำยานี้เข้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม
นะครับโอเคสถานการณ์โรคก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูง
อืม
นะครับโรคที่อย่างโรคไข้เห็บเนี่ยเมืองไทยเราเรียกว่าไข้เห็บเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า tick paralysis tick แปลว่าเห็บ
อืม
paralysis แปลว่าอัมพาต
อืม
นะครับ
ค่ะ
สุนัขที่แสดงอาการหนักแล้วเนี่ยนะครับขาหลังมันจะไม่มีแรงลุกขึ้นยืนไม่ได้หรือว่าเดินเป๋
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับ
อืม
กับอีกชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาใช้คำว่า red water disease
อืม
red คือแดง water คือน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโรคที่น้ำโรคที่มีน้ำแดงก็คือฉี่มันเป็นสีเลือด
อืม อืม
นะครับก็คือมีการแตกของเม็ดเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขับออกมาทางฉี่นะครับฉี่มันก็ออกมาเป็นสีแดงมีเลือดปนเลย
อืม อืม ค่ะ
นะครับพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่จะตายหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเห็บอันตรายมาก
อืม
นะครับจริงๆแล้วเห็บพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
จึงมีในโลกนี้ยังมีเห็บอีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ในอเมริกา
อืม ค่ะ
นะครับ เป็นเป็นเห็บคือเนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายของสัตว์
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการเฝ้าระวังโรคนี้
อืม
นะครับ เราก็ใช้คำว่า tick fever เหมือนกันแต่ว่าโรคอันนั้นเนี่ยนะครับไอเห็บชนิดนั้นเนี่ยมันติดในคน เราใช้คำว่าเป็น Lyme disease
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มันแสดงอาการเหมือนกันเลยฉี่เป็นเลือดมีจ้ำเลือดตามตัวไข้สูงรักษาด้วยยาธรรมดาไม่หาย
อืมอืม ค่ะ
นะครับนะครับอันนั้นโอเคเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปควบคุมเห็บให้ดี
อืม
ถ้าเป็นไข้เห็บที่เกิดจากเชื้อที่มาจากอเมริกาเนี่ยอันตรายมาก
อืม อืม
จริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของไข้รากสาด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ในเห็บเนี่ยเขากลัวว่ามันจะมีไข้รากสาดเนี่ยอยู่ที่ น้ำลายมันมันกัดเรามันก็จะมาติดเราได้
เหรอคะ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ยังไม่เจอ
อ๋อ ยังไม่เจอใช่ไหมคะ? อา
นะครับยังไม่เจอเพราะฉะนั้นเรื่องของเห็บหมาก็โอเค
ค่ะ
อ่าสิ่งที่ต้องทำก็คือกำจัดเห็บให้หมด
ค่ะ อืม
นะครับจริงๆแล้วเห็บของสุนัขเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะ ไอ้ไอ้เห็บที่เราเห็น
ค่ะ
มันจะมีอ่าเห็บซึ่งฝังอยู่ใน ในชั้น ผิวหนังกำพร้า
อืม
เขาเรียกว่าขี้เรื้อนแห้ง
อืม ค่ะ
ขี้เรื้อนแห้งนะครับสุนัขจะคันแล้วมันเก่า
อ๋อ
นะครับกับขี้เรื้อนเปียก
อืม
ขี้เรื้อนเปียกคือเห็บอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งฝังลงไปในรูขุมขน
ค่ะ อืม ค่ะ
รูขุมขนของสุนัข นะครับพวกนี้เป็นขี้เรื้อนเปียก
เราจะเห็นไหมคะคุณหมอ
ซึ่งสมัยก่อน
มันฝังเข้าไป
อ่ามันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
อ๋อ เหรอคะอ๋อ
ต้องใช้กล้องส่องต้องขูดผิวขูดออกมาแล้วก็มากล้องส่อง
อ๋อมิน่า ค่ะอืม
นะครับ
ๆ
กับอีกตัวหนึ่งก็คือไรในหูจริงๆมันคือเห็บ เห็บซึ่งมันอยู่ในหูแต่ตัวเล็กมากมันต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยายกำลังขยายอย่างน้อยประมาณห้าสิบขึ้นไป
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจึงจะเห็นนะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นในตระกูลเห็บพวกนี้เนี่ย
อืม อืม
ในสุนัขต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ
อืม
แม้ในสุนัขเราก็คงพูดหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของหมัด
อืม
นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเห็บเห็บทำให้เกิดโรคอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเกิดโรคหูน้ำหนวกเกิดโรคผิวหนังเอ่อเกิดพยาธิเม็ดเลือดนะครับเกิด
ค่ะ อืม
โรคอันตรายอันตรายทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การหยดยาฆ่าเห็บหมัดหยดต่อเนื่องให้ดีเพราะประเทศเราเป็นประเทศเขตร้อน
ค่ะ จำเป็น อืม
ร้อนชื้นด้วย
ค่ะ
เห็บไม่มีฤดูกาล
อ
มันระบาดทั้งปี
ื ม อา
หมัดก็เช่นเดียวกัน
หมัดก็เหมือนกัน
อ่าหมัดก็เช่นเดียวกันมันจะทำให้เกิดไอ้โรคซึ่งอ่าพยาธิพยาธิเม็ดแตงกวา
ค่ะ ค่ะ
ในสุนัข กับทำให้ผิวหนังอักเสบนะครับเพราะมันกัดแล้วมันคันมันเกา
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นดูแลตรงนั้นให้ดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือของอาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนอาทิตย์นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องแมว
อา
แมวถามว่ามีเห็บไหม มีอยู่ในหู
ค่ะ อ๋อ
อยู่ในหูนะครับเขาเรียกว่าเอียไม
ค่ะ อา
นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่าเอียไม
ค่ะ
นะครับถ้าใครอยากจะรู้เรื่องมากกว่าเดิมไปกดดู
อืม
E A R M I T E เอียไม
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นในในภาพทางโซเชียลเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีมันจะมีแปดขา
อืม
นะครับมันจะมีแปดขา
ค่ะ
มันก็คือเห็บ นะครับมันเป็นกลุ่มอ่ากลุ่มของหมากับกลุ่มของแมวเห็บในหูมันก็ไม่เหมือนกัน
มัน มันไม่ใช่ตัวเดียวกันใช่ไหมคุณหมอ
นะครับเป็น
หมายถึงว่า
อ่าไม่ใช่ตัวเดียวกันมันเป็นสัตว์ของมันมันเป็นของแมวเป็นของหมา
อ๋อ อ๋อแยกกันไปเลย
นะครับอ่าเห็บมีของปลามีของนกมีของกวางมีของ
อา อ๋อ เหรอคะ เออ
อ่าม้ามีของช้าง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นเห็บช้างก็ไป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 
อ๋อเหรอคะ
ไปไปดูดูได้อาจจะถ้าโชคดีอาจจะได้เห็นแต่ถ้าเจ้าของช้างดูแลดีๆมันก็คงจะไม่เห็นนะครับเพราะเขากำจัดหมด
อื ม อืมอ๋อ
นะครับ
เข้าใจแล้วนะคะคือมัน
นะมันมันมันจะมีเห็บของใครของมัน
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าเห็บแมวเนี่ยมักจะอยู่ในไรหู
นะครับ อ่าส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นไรหู
เหรอคะ?
นะครับเพราะแมวเนี่ยอ่ามันเป็นสัตว์ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
อ่ามัน มันตอบสนองมันเซนซิทีฟ
อา
นะครับพอมีเห็บกัดมันมันคันมันมันก็มันมันก็เลียทิ้งเลียทิ้ง
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เพราะเห็บมันเคลื่อนที่ช้า
ค่ะ
แต่ถ้าหมัดนะครับแมวเนี่ยจะมีไรในหูซึ่งเป็นกลุ่มเห็บ
อ๋อ
นะครับกับมีหมัด
อะฮะ ค่ะ
นะครับซึ่งทำให้ผิวอักเสบทำให้เกิดพยาธิเม็ดแตงกวาเหมือนกันในสุนัข
อ้าว
นะครับ
ค่ะ
กับมีเชื้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เกิดมันอยู่มันอยู่ในในหมัด นะครับแต่เชื้อตัวนี้
อืม
ในสุนัขไม่ค่อยเอ่อไม่เกิดอาการ
อืม
หรือเกิดอาการไม่รุนแรง
ค่ะ
นะครับ เขาเรียกว่าฮีโมบาโทเนล่า
อืม
นะครับเป็นเป็นพยาธิเม็ดเลือดอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งอยู่ในเม็ดเลือดแดง นะครับในแมวถามว่าเกิดอาการอะไรมั่งเหมือนหมาเลย
อืม เหรอคะ
ฉี่เป็นเลือด
โอ้โฮ
ตัวเหลือง
ค่ะ
นะครับมีจ้ำเลือดตามตัว
อื
ไข้สูง
ม
ฉีดยายังไงไข้ก็ไม่ลดลดต้องเจาะเลือดตรวจดูนะครับเราถึงจะรู้ว่าโอเคมันมีเชื้อตัวนี้อยู่ในกระแสเลือดเขานะแต่จริงๆแล้วในแมวเนี่ยเชื้อตัวนี้ตรวจยาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรวจยากมากเลย
อ้าว ค่ะ
นะครับต้องใช้วิธี พี ซี อาร์ ก็คือตรวจ ดี เอ็น เอ มัน
โอ้โฮ
นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็จะสูง
ค่ะ แน่นอนเลย
นะครับตรวจ พี ซี อาร์ ทีนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายคงไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย
อืม ค่ะ
นะครับถึงจะตรวจเจอนะครับใช้วิธีตรวจทั่วไปเนี่ยตรวจไม่เจอ
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นมันแสดงอาการเหมือนกันฉีดยายังไงก็ไม่หายนะครับ
อืม อืม
โอเคถ้าไม่ ถ้าถ้าไม่อยากไม่ไม่อยากตรวจ ก็หมอก็อาจจะ จัดการ ฉีดยาหรือให้ยาควบคุมไอ้พยาธิเม็ดเลือดแดงตรงนี้เลย
อืม อืม
นะครับมันก็
ค่ะ
โอเคถ้า ฉีดไปสักสามวันถ้ามันได้ผล
ค่ะ
นะครับเขาก็ต่อเนื่อง
อืม
นะครับ
แสดงว่าใช่
อย่างที่บอก อ่าแสดงอาการเหมือนกับในสุนัขก็คือ
อืม
มันไม่มีแรงขาหลังไม่มีแรงไข้สูง
อ๋อ เหรอคะ
นะครับฉี่มีฉี่เป็นเลือดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือต้องระวังเพราะฉะนั้น
เออ
ในเห็บหมัดทั้งในหมาในแมว
อืม ค่ะ
ต้องกำจัดให้ดี
อืม
นะครับต้องกำจัดให้ดีและปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
หลายๆคอนโดนะครับหรือว่าหลายๆอพาร์ตเมนต์นะครับ
ค่ะ
ยอมยอมให้เลี้ยงเลี้ยงสุนัขกับแมว
เออ ค่ะ
นะครับก็ต้องระวังต้องระวัง
อืม
นะครับกำจัดเห็บหมัดให้ดีไม่นั้น เห็บหมัดจะเต็มคอนโด
อืม คุณหมอคะที่คุณหมอพูดถึงจ้ำเลือดเนี่ย
นะครับต้องกำจัดให้ดี
อย่างแมวเนี่ยมันจะมีขนใช่ไหมคะ เราดูยังไงคะคุณหมอ หรือว่าต้อง ต้องตัดขนมันออกก่อนไหมคะ
อ๋อไม่ต้องเราดูใต้ท้องเขาเลิกขนขึ้นมาแล้วก็เห็น
ไม่ต้องเหรอคะ อ๋อใต้ท้อง อ๋อ โอเค ใต้ท้องใช่ไหมคะอืม
เลิกขน นะครับเพราะผิวข้างในมันเป็นสีขาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเปิดขึ้นมาปั๊บมันก็เป็นจ้ำเลือดจ้ำจ้ำจ้ำขึ้นมา
เออ ดูตรงนี้อืม อ๋อค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตรงขาหนีบ
ขาหนีบอา
นะครับขาพับในเนี่ยเลิกขึ้นมาถ้ามันไข้สูงมากๆนะครับนะมันมันก็จะมีจ้ำเลือดเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในแมวถึงกับระดับมีจ้ำเลือดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม อืม หนักเลยใช่ไหมคะ
นะครับอันตรายมากกว่าสุนัขอีก
อืมค่ะ
นะครับก็คือมันกำลังจะตาย
เหรอคะ
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นต้องระวัง
แต่ปกติอย่างแมวเราไม่ค่อยเจอตามผิวหนังใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ก็เพราะเพราะเพราะแมวเนี่ยมันตรงไหนมันคันเนี่ยมันก็เลีย
อืม อา
เลียแล้วกินเข้าไป
โอ้โฮ
นะครับถ้ามันเจอเจอตัวหมัดมันก็กินเลยเลียกินเลียกินเลียกิน
ค่ะ อ๋อ แล้วกินแล้วไม่เป็นไรเหรอคะคุณหมอ?
เออมันกินไม่เป็นไร
อ๋อ
นะครับแต่อย่าให้มันกัดเข้าไป
โอเค อ๋อ ไม่ได้เลย
นะครับถ้ามันกัดมันปล่อยปล่อยออกมากับน้ำเชื้อออกมากับน้ำลายนะครับมันก็ทำให้เกิดการติดโรคเกิดขึ้นนะครับก็คือ
อืม อืม อืม
ฮีโมบาโทเนล่านะครับนะอันนั้นเนี่ยอันตรายมากในในแมว
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเจอค่อนข้างเยอะ
อ้าว
นะครับเป็นโรคซึ่งเจอค่อนข้างเยอะทีเดียวไม่ใช่เจอน้อยนะครับแมว
ค่ะ อ้าว คุณหมอคะแล้วแล้วถ้ามันกัดแล้วมันกว่าจะมีอาการเนี่ยมันนานไหมคะ?
นะแม้แต่แมวที่ ก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์
อ๋อ ให้สังเกต อือฮึ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแมวเริ่มป่วยนะครับถ้าเริ่มไม่กินอาหารแล้วเนี่ยก็คือแย่แล้วต้องคอยคอยดู
อืมๆ
นะครับเอารีบเอาไปหาหมอจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
กว่าสัตว์นะครับไม่ว่าสุนัขหรือแมวเนี่ยกว่ามันจะไม่กินอาหารเนี่ย
อืม
มันรับเชื้อแล้วก็เลยระยะฟักตัวแล้ว
อ๋อ
นะครับคือคือปกติแล้วมันรับเชื้อเข้าไปปั๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะมีระยะฟักตัว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นระยะฟักตัวในในหมาแมวเนี่ยมันจะกินอาหารได้ปกติวิ่งเล่นได้
อืม
แต่พอเลยระยะฟักตัวปั๊บเนี่ยไข้มันขึ้นสูงเนี่ย
ต้องรีบเลย
นะครับ โอเคมันยังถ้าถ้าจำนวนเชื้อมันยังไม่มากพอไข้มันก็ขึ้นยังไม่สูงมาก
ค่ะ อา
นะครับมันก็ยังวิ่งเล่นกินข้าว
ค่ะ
แต่ถ้ามันแย่แล้วก็คือหยุดกินเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
อันนั้นคือมันแย่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืมๆ
ถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่มันรับเชื้อจนถึงแสดงอาการไม่กินอาหารเนี่ยอย่างน้อยตรงนี้เนี่ยมันปาเข้าไปสองอาทิตย์เพราะฉะนั้น
ค่ะ อื ม
แมวกับสุนัขมันป่วยมาสองอาทิตย์แล้วมันถึงไม่กินอาหาร
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงอย่าไปมองว่าเอ้ยมันไม่กินไม่กินรออีกไม่กินรออีกนะครับรอไม่ได้หมอถึงบอกว่าอย่ารอนะครับถ้ามันไม่กินแล้วรอไม่ได้แล้วเอาไปหาหมอเลยนะครับ
ม ค่ะ อื ม ๆ ค่ะ อ๋อ นะคะ เวลาป่วยที่คุณหมอบอกอะทุกครั้งอะ ถ้าป่วยแล้วรู้ว่ามันป่วยรีบพาไปหาหมอ รักษาได้ง่ายกว่า หายเร็วกว่านะคะ เออ
ครับเพราะเพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอ่าอ่าหมอยกตัวอย่างบางคนไม่มีสตังค์
ได้ ค่ะ
เพราะมีมาประจำ แต่มาเนี่ยมันแย่แล้วอะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
รักษายากแล้ว
อ่ามันมันต้องให้น้ำเกลือต้องให้ต้องเจาะเลือดตรวจต้องดูอะไรอีกนะครับ
อืม ค่ะ
นะแต่ถ้าเขาเริ่มต้นเป็นใหม่ๆนะครับคือเริ่มแค่ซึมกินอาหารน้อยลง
อืม อ้าว เดี๋ยวสักครู่นะคะ สัญญาณขาดไป คุณหมอกำลังจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาสัตว์ป่วยแล้วเนี่ย ให้รีบนะคะไปรักษา เพราะว่ามันน่าจะติดนะคะ ติดเชื้อมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ค่อยมาเกิดอาการ นะคะ ถ้ารักษาช้ามันก็เสียค่าใช้จ่าย อาการมันก็รุนแรง นะคะ รีบรักษาเร็วโอกาสหายเนี่ยมีค่อนข้างสูง นะคะ คุณหมอกำลังเล่าถึงตัวอย่างนะคะ ที่เป็นตัวอย่างการรักษา นะคะ สำหรับ อ่า สัตว์ที่มารักษาแล้วปรากฏว่านะคะ มีอาการเกิดขึ้น คุณหมอคะ
ครับ
ค่ะ ต่อเนื่องเลย
หมอต่อเลย
ค่ะ
นะ ก็คือหมาแมวถ้ากินอาหารน้อยลงเนี่ยนะครับต้องดูให้ดีเลย
อืม ค่ะ
ถ้ามันหยุดกินปั๊บเอาเอาไปหาหมอ
ค่ะ
นะครับหรือไม่นั้นไปคุยกับหมอหมอก็อาจจะจัดยามาให้กินก่อน
อืม อืม ค่ะ
นะครับซึ่งยามากินกินก่อนเนี่ยหมอว่าเต็มที่ก็อาจจะประมาณสักสองสามร้อยเอง
อืม ไม่แพง
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าถึงกับต้องฉีดยาให้น้ำเกลือต้องเจาะเลือดตรวจแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันโดนไม่ต่ำกว่าพัน
อืม อันนั้นจะหนักเลย
นะครับมันมากกว่าพันหนึ่งหมดเลยนะครับเพราะต้องให้น้ำเกลือเพื่อให้ไข้มันลดลงนะครับอ่าแล้วก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะอย่างอื่นคลุมเข้าไปก่อนต้องเจาะเลือดต้องเจาะอะไรอีกนะครับรวมๆแล้วหมอว่าอาจจะเสีย
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่บอกไม่ต่ำกว่าพันหนึ่งอะนะ
อืม
โดนหนัก
ค่ะ
นะครับ
อ๋อได้ค่ะ
แล้วก็รักษายาว ไม่ใช่รักษาสั้น
นะอ๋อ ค่ะ
นะครับ
ก็อาจจะไม่หายเหมือนเป็นปกติใช่ไหมคะคุณหมอ ถ้าเกิดมันเป็นหนัก ๆแล้วเนาะ
ใช่มันมันมันพอเป็นหนักๆแล้วเนี่ยอย่างบอกว่าฉี่เป็นเลือดเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือถ้าตรงนั้นมันเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยเนี่ยนะครับมันต้องไปรักษากระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าตัวเหลืองด้วยเนี่ยมันต้องไปรักษากระเพาะ
อืม ค่ะ
กระเพาะเอ่อ นะและรวมทั้งไม่กินอาหารนานเกินไปเกิดปัญหาเรื่องกระเพาะอักเสบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เกิดตับอักเสบนะครับมันต้องรักษาอีกหลายเรื่องตามตามกันมาเป็นแถวเลยนะครับ
โอ้โฮเยอะเลย ค่ะ อะ ก่อนหมดเวลาคุณราตรีถามมาค่ะว่า แมวที่เลี้ยงเนี่ยท้องเสียค่ะคุณหมอ มีอาการถ่ายเหลวทั้ง ๆ ที่กินอาหารแบบเดิมทุกอย่าง อันเนี้ยสาเหตุมันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วมันถ้าเขากินอาหารเม็ดเนี่ยนะครับหมอก็อยากจะให้ดูว่า
ค่ะ
ชามอาหารเราล้างหรือเปล่า
อืม ดูก่อนว่าสะอาดหรือไม่
อ่านะครับแล้วก็อาหารที่เขากินเนี่ย
ค่ะ
เราใช้อาหารกระป๋องหรืออาหารเม็ด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้ามันกินอาหารกระป๋องบ่อยๆอาจจะต้องหยุดอาหารกระป๋องหยุดหนึ่งมื้อ
หยุดก่อน อ๋อ
นะครับแล้วก็เอาอาหารเม็ดที่มันเคยกินให้เขากิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจอย่างท้องเสียเนี่ยวิธีการก็คือหยุดอาหารหนึ่งมื้อ
ค่ะ
นะครับแล้วพอ พอเว้นไปมื้อแต่ตั้งตั้งน้ำให้เขากิน
อืม
นะครับแล้วมื้อต่อไปโอเคเอาอาหารก็เอาอาหารแห้งให้เขากิน
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็รอดูถ้าวันรุ่งขึ้นถ้าหยุดท้องเสียเนี่ยแสดงว่าอาหารกระป๋องหรือว่าอาหารที่เราปรุงอาหารที่เราคลุกเนี่ยมันไม่สะอาด
ค่ะ อ๋อ
นะครับหรือกินเยอะเกินไป
เออ กินเยอะนี่ก็ท้องเสียได้
อ่ามันก็ขี้มันจะเหลว
<chuckles>
นะครับเพราะเพราะเพราะตรงนี้ต้องระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงดูดี
นะหยุดอาหารหนึ่งมื้อ
ค่ะ นะคะ หยุดไปก่อนนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ คุณคิงค่ะ ถามว่าถ้าสุนัขตัวร้อนค่ะ มีไข้ทำอย่างไรเพื่อลดไข้ให้สุนัขได้คะคุณหมอคะ
หมอขอคำแรกก่อนเลยก็คือห้ามเอาพาราเซตามอลในคนให้หมากิน
เออ ไม่ได้นะคะ
นะครับนะทั้งหมาทั้งแมวแมวนี่ตายเลย
อืม ค่ะ
นะครับหมานี่มันทำให้ตับอักเสบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะเพราะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือจริงๆแล้วเนี่ย สัตว์เวลาตัวร้อนเนี่ย ก็คือมันมีการติดเชื้อ
อืม
นะครับมันมีการติดเชื้อเพราะฉะนั้นร่วมกับการไม่กินด้วยเนี่ยแสดงว่ามีอาการติดเชื้อรุนแรงเพราะจริงๆแล้วตัวร้อนเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดก่อนก่อนที่มันจะไม่กิน
อืม ค่ะ
นะครับมันเกิดก่อนเพราะฉะนั้นถ้าตัวตัวร้อนแล้วถึงภาวะไม่กินแล้วเนี่ยควรจะเอาไปหาหมอแล้ว
ค่ะ อื
นะครับ
ม ๆ
แต่ว่าวิธีการลดไข้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
โอเคตรงจุดไหนที่ที่มันมีขนน้อย นะครับก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับเอาน้ำอุณหภูมิห้องนะครับอย่าเอาน้ำเย็น
อืม ค่ะ
นะครับอ่าอ่าบีบผ้าให้แห้งแล้วก็เช็ดใต้ท้องเขานะครับขาหนีบ
อืม ค่ะ
นะครับเช็ดหน้าเขานะครับเขาจะได้สบายตัวขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าถ้า
อืม
ถ้าเราเช็ดไปแล้วเนี่ยสัก สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ นะอาจจะเช็ดทุกชั่วโมง นะครับ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันอาการมันยังไม่ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
เอาไปหาหมอเถอะ
อืม ค่ะ
นะครับแสดงว่ามันมันแย่แล้ว
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วไอ้กระบวนการมีไข้เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ สัตว์เนี่ย ต่อต้านแบคทีเรียต่อต้านไวรัสอยู่
อืม อื
นะครับแต่ถ้ามันต่อต้านไม่ไหวเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ อะฮะ
ไข้มันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับต้องเอาไปให้หมอช่วยนะครับคุณหมอก็อาจจะให้น้ำเกลือเพื่อให้ไข้มันลดลง
อืม ค่ะ
นะครับมันจะได้ฉี่เอาความร้อนออกไปด้วย
อืม
นะครับรวมทั้งฉีดยาปฏิชีวนะแล้วก็คุมอาการเขานะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ขอไปคำถามหนึ่งนะคะ คุณนาครถามมาบอกว่า เขาอุปการะแมวจรค่ะ เป็นแมวส้มเพศผู้นะคะคุณหมอ คือมันอยู่ใกล้ๆกับบริษัทที่เขาทำงานอยู่ ทีนี้พอเขารับมาแล้วเขาก็พาไปหาคุณหมอที่คลินิกนะคะ เพื่อไปตรวจสุขภาพแล้วก็กะว่าจะไปทำหมันนะคะ ทีนี้คุณหมอที่คลินิกเขาบอกว่าสังเกตว่าเอาแมวตัวนี้ลักษณะมันท้องบวมค่ะคุณหมอ แล้วก็เหมือนกับว่า มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ทีนี้คุณหมอตรวจสอบดูปรากฏว่ามันติดเชื้อผนังช่องท้องอักเสบ ก็เลยถามคุณหมอว่า เอ่อ กรณีที่มันเป็น เป็นฟิปใช่ไหมคะคุณหมอลักษณะโรคเนี่ย ใช่ไหมคะ อัน
คือ คือหมอก็ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ อ๋อ ค่ะ เขา
นะถ้ามันยังกินได้ไม่ใช่เพราะเพราะถ้าช่องท้องอักเสบนี่
อ๋อ
เออมันจะกินไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
น้ำและไข้สูงมากแล้วก็ถ้าเป็นจริงๆเนี่ยมันจะตาย
ค่ะ อืม
นะครับตายไม่เกินสองอาทิตย์
อืม แต่ตอนนี้มันยังอยู่
นะครับแล้วก็กลุ่ม
<chuckles> มันยังอยู่ค่ะคุณหมอ
เอ่อ และคือคือคือไอ้ที่ท้องบวมเนี่ยมันเกิดจากมันกินอาหารน้อยเกินไป
เออ ค่ะ
นะครับหรือว่ามีพยาธิอยู่ในท้องเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
โดยส่วนตัวหมอน่ะ ถ้าเป็นแมวพวกนี้เข้ามาเนี่ยหมอยังไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องจะเป็นฟิป
อ๋อ
หรือจะเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแรกที่หมอทำคือถ่ายพยาธิก่อนเลยถ้าแมวตัวนั้น
อ๋อโอเค
ยังกินได้อยู่
อา ยังกินได้อยู่ค่ะ
ถ้า นะถ้ายังกินได้อยู่ถ่ายพยาธิก่อนแล้วก็เอาวิตามินไปกินนะครับแต่ถ้ากลัวมันติดเชื้อเนี่ย
ค่ะ อืม
แบคทีเรียหมอใช้คำว่าติดเชื้อแบคทีเรียหมอก็จะฉีดยาปฏิชีวนะที่ออกฤทธิ์ยาวไว้ให้เข็มหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับออกฤทธิ์ยาวเนี่ยคือออกฤทธิ์สองวัน
อืม
นะครับแล้วเราถ่ายพยาธิฉีดยาปฏิชีวนะเข็มหนึ่งวิตามินให้ไปกินต่อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็นัด ถ้าอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับแมวกินได้ปกติดีและอาการทุกอย่างดูดี
อืม ค่ะ
ก็เริ่มต้นฉีดวัคซีน
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปนั่นเพราะว่าถ้าเป็นฟลิปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
ค่ะ อืม
เพราะว่าเพราะเขาจะจ่ายหมอก็จะจ่ายโมนูพิราเวียเข้าไป
ค่ะ อืม
โมนูพิราเวียเนี่ยคอร์สหนึ่งสามสิบวันเนี่ย
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยอย่างน้อยประมาณหมื่นห้า
ค่ะ
เอ่อแล้วก็จริงๆถ้าจะตรวจฟลิปจริงๆเนี่ยมันต้องตรวจอ่า พี ซี อาร์ ก็คือตรวจ ดี เอ็น เอมันนะครับค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าพันห้า
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามันยังถ้าท้องบวมแล้วยังกินได้อยู่
อืม
หมอว่า มันเป็นแค่ท้องมาน
อ๋อ
คือหรือกินอาหารน้อยเกินไป
ไม่น้อยเกินไปเออ
โลหิตจาง
ค่ะ ก็เป็นได้นะคะ
นะครับเพราะถ้าเป็นฟลิป
ค่ะ
อาการท้องมานที่เกิดขึ้นแมวจะกินอาหารไม่ได้
อืม ไม่ได้ อา
นะครับ
โอเคขอ
เพราะไข้จะสูงมาก
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งเพิ่งเข้ามา คุณชนะค่ะ บอกว่าตัวเองนอนกับแมวที่เลี้ยงมาทุกคืนค่ะคุณหมอ อยากถามคุณหมอว่าอันตรายหรือไม่คะคุณหมอ
หมอให้หลักการเนี่ยก็คือ
ค่ะ
แมวเนี่ยมันก็เหมือนเด็กในบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงเขาสะอาดเนี่ยก็คือเขาสะอาด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอเค เราเอาเข้ามาเลี้ยงแล้วเรากำจัดเห็บหมัดหรือเปล่า
ค่ะ
อาบน้ำล้างตัวให้เขาเปล่าเล็บตัดให้เขาหรือเปล่าเล็บ
อืม อืม
ส่วนแหลมๆเราตัดทิ้งมันจะได้ไม่มาข่วนเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะแล้วเขากินได้ปกติ
อืม
นะครับอาบน้ำฉีดวัคซีน
อืม
กินได้ปกติ
อืม
หมอไม่ต้องห่วง
อืมโอเค
นะครับแล้วก็ต้องคอยดูเขาทุกวันนะครับว่าโอเคมีตัวคันไหมมีอะไรไหมนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเลี้ยงแล้วโอเคอุตส่าห์อยากจะเลี้ยงแล้วเนี่ยเห็บหมัดก็ไม่ได้กำจัดอะไรก็ไม่ได้กำจัดคราวนี้เห็บหมัดมันมัน
<chuckles> <chuckles>
มาอยู่ในที่นอนเราอ่ะ
อ อันนี้ไม่ได้เลย
เออนะครับมันมันมันก็จะทำให้เราเราเกิดปัญหาเพราะว่ามันกัดเราแล้วเราแพ้ตัวเราก็จะคัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีเชื้อรามันก็มาติดเราอีก
ได้ค่ะ อันตรายอีกนะคะ
นะครับเพราะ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 ฉะนั้นดูแลเขาให้สะอาดเนี่ยนะครับมันก็คือสะอาดนะครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อดีกว่านะคะ คุณหมอหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเวลาหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ใครที่ส่งคำถามมาเดี๋ยวรวบรวมให้พรุ่งนี้นะคะ ถามให้ทันทีค่ะ ติดตามได้วันพรุ่งนี้นะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกับคลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
F M ninety.